สวัสดีค่ะมากินเมนูนะคะ ผัดมะเขือยาวนะคะ เผ็ดๆนะคะ อร่อยแล้วก็ปลาทอดนะคะปลาทอดก็อร่อยอร่อยนะคะ นี่นะคะครบสูตรเลยนะคะ ทอดมันนะคะ มีน้ำจิ้มด้วยนะคะ นี่นะคะอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ก็เหมือนกันนะคะโอ้ยหอยทอดนะคะ หมูนะคะ หมูจิ้มน้ำจิ้มของหมูจิ้มขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาผัดนะคะแตงกวาใส่ไข่แห้งๆนะคะ ผักต้มนะคะมะเขือดอกแคนะคะ ต้มยำปลานิลนะคะ อร่อยนะคะถึงใจมีน้ำพริกด้วยนะคะ น้ำพริกปลาทูนะคะ น้ำพริกปลาทูก็อร่อยอร่อยนะคะ เป็นเมนูที่อร่อยยอดที่ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
มากินกับข้าวบ้านๆนะคะ ผัดผักบุ้งนะคะ และนี่ก็น้ำพริกนะคะปลานึ่งน้ำพริกนะคะอร่อยอร่อยข้าวเปล่าน้ำส้มตำนะคะ กุ้งจุ๊บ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 นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ สวัสดีค่ะ
ดอกเดียวก็สวยได้นะคะที่ฝาผนัง
สวัสดีค่ะ มาชมดอกไม้สวยนะคะ อาหารอร่อยอร่อยนะคะ
นี่นะคะเห็นไหมคะ
นี่ดอกไม้นะคะ เราเอามาติดฝาผนังนะคะ
สวยขนาดนี้นะคะที่ฝาผนังนะคะ
ให้เป็นรูปภาพนะคะ ขึ้นบันไดมาจะดูว่าสวยงามนะคะ
นี่เราเอามาติดเอาไว้นะคะ
ก็จะมีนะคะนี่เห็นไหมคะ
ให้ดูสวยงามสวยงามนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะ
ดอกเดียวก็สวยได้นะคะบนฝาผนังนะคะ แล้วก็จะมีดอกไม้สวยๆสีแดงนะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะถ่ายมานะคะ สวยๆเลยนะคะ สวยมากนี่หลายสีนะคะ หลายสีนะคะ นี่ก็อีกนะชอบไหมคะ ชอบแล้วก็เมนูอาหารนะคะ น้ำพริกปลาทูนะคะ ผักต้มหลายอย่างเลยค่ะ ข้าวผัดค่ะอร่อยอร่อยนะคะ ข้าวผัดนะคะ นี่ก็แกงเนื้อค่ะ ขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ
ดอกเดียวก็สวยได้นะคะที่ฝาผนังนะคะ นี่นะคะเห็นไหมคะ สวยขนาดนี้นะคะที่ฝาผนังนะคะ นี่เราเอามาติดเอาไว้นะคะให้ดูสวยงามสวยงามนะคะบ๊ายบายไปแล้วค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ผัดนะคะ ผัดมะเขือยาวกับหมูนะคะ ผัดเผ็ดมะเขือยาวกับหมูนี่นะคะ นี่แล้วก็จะมีผักต้มนะคะ ผักต้มนี่ก็ ใบนะคะของดอกแคนะคะ ใบดอกแคนะคะ ก็มีเอามาจิ้มนะคะ แล้วนี่ก็นะคะต้มยำนะคะ ต้มยำปลานิลอันนี้น้ำพริกปลาร้านะคะ เราใส่กะทินะคะ วันนี้เราก็เป็นเมนูนะคะ ไม่ ไม่ยาวไม่สั้นนะคะ เมนูอร่อยนี่นะคะ ผัดเผ็ดนะคะ ผัดเผ็ดมะเขือยาวหมูนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันแล้วกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีบ๊ายบายไปแล้วนะคะ ค่ะทอดไข่ชะอมดอกแคนะคะ นี่ค่ะเราใส่ดอกแครไปด้วยค่ะ อันนี้เรากลับแล้วนะคะ เราให้มีวิตามินนะคะ ค่ะ ร้อนจัดนะคะ อ่า ค่ะชะอมดอกแครค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะชะอมดอกแครนะคะนี่นะคะ เหลืองๆนะคะเหลืองๆเหลืองๆนะคะ ค่ะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะเป็นกำลังใจกันแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะสาธุค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็ผัดนะคะผัดมะเขือยาวกับหมูนะคะ ผัดเผ็ดมะเขือยาวกับหมูนี่นะคะนี่แล้วก็จะมีผักต้มนะคะผักต้มนี่ก็ ใบนะคะของดอกแครนะคะใบดอกแครนะคะก็มีเอามาจิ้มนะคะแล้วนี่ก็นะคะต้มยำนะคะต้มยำปลานิลอันนี้น้ำพริกปลาร้านะคะเราใส่กะทินะคะวันนี้เราก็เป็นเมนูนะคะไม่ ไม่ยาวไม่สั้นนะคะเมนูอร่อยนี่นะคะผัดเผ็ดนะคะผัดเผ็ดมะเขือยาวหมูนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจกันแล้วกันนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีบ๊ายบายไปแล้วนะคะ